สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเครื่องตากยาเด้อวิธีการฟันยาเส้น สับยาเส้น อันนี้
มึงต้องมาอยู่ที่แม่มจังเห็นเบิดดอกยะ
อันนี้เป็นม้าฟันยา <laughs> อันนี้ม้าฟันยา
หอน ถ้ามาอยู่ที่เห็นเบิดยะ
เออ ครับเออเดี๋ยวติดไป
อาจัดการ เงียบก่อน
เออ อืม อืม เอาแม่ก็มาพับเออแม่ยาเส้นที่ได้
ยัง
เออแม่ก็พับเข่าปกติที่เฮ็ดตากเฮ็ดจังไดเออมันก็พับขึ้นเออเอาเนี่ยเออ
โอ้ ทำนี้
<coughs> พับลงพับขึ้น นี่ก็ได้เป็นแผงหนึ่งแล้ว ที่นี่ผมจะยกออกมาตาก นี่ครับ นี่เป็นยาเส้น นี่ นี่หนึ่งแผงเสร็จแล้วนี่ครับถือมาตากแดด ทำเป็นยาเส้น อืม แผงนี้บางกันบ่นี่
บางหันเนาะ
แต่ว่าแผงนี้พอดีกันบ่นี่
เออแข็งใหญ่ถ้าพอดีเลยล่ะ
อันนี้พอดี อันนี้ก็สิบางแหน่จักหน่อยครับใบยามันเบิดนี่กำลังเทสเครื่องอยู่ครับ
ระยะเบิด
ใบยาเบิดมาเทสเครื่อง <coughs>
ตัวนี้ปิดรถก่อนหรือปิดตัวสวยส้มก่อนนะ
ปิดสวิตช์เลยพ่อสีสีแดงปิดกดตัวเดียวพอเลย
ไอ้ตัวดำนี่บ่บ่หมุนเลยบ่
เออบ่หมุนก็ได้เอาไว้ข้างก็ได้ปิดตัวตัวแดงเปิดปิดตัวแดงก็พอแค่นั้นพอเลย
ค้างไว้เลย
เออนี่ครับนี่เป็นเครื่อง กล่องควบคุมเครื่องฟันยาเมื่อกี้ครับเลียนไปเลียนมา นี่จะมีจะมี start stop สิแล่นไปแล่นมาน่ะกดเหยียบ กดกดหยุดกดเดิน นี่เป็นชุดมอเตอร์ นี่ครับ
ใส่เดียวกันนั้นใส่บางนะลูก
มอเตอร์ชุดเฟืองขับ นี่ครับ นี่เป็นเครื่องทุ่นแรง น้องเกษตรกรบ้านเฮาครับนี่ สำเร็จแล้วฤดูกาลนี้บัดนี้ทดลองใส่เครื่องนี้เด้อ
ใส่เชือกมาแล้วจ้าแล้วผลสิหลายตายก่อนมาหา
เออ
จ้า
เอออันนี้ใส่ได้จักพอสิบแผงบ่นี่
ใส่ก็ได้ใส่
ครับเบื้องต้น test test ก่อน
ห้า
test ระบบ test ระบบให้เพิ่น
ห้าก็ได้หกก็ได้ก็แล้วแต่เพลง
อืมใส่เพิ่นวางแผงซ้อนกันนี่ห้าหกแผงครับนี่บนนี่ห้าหกแผงแล้วก็ตัด ฟันยาใส่เต็มแล้วก็ยกออกทีละแผงทีละแผง อันนี้เป็นเครื่องเครื่องสับยาเส้น
เราแผ่นห้อยตายใส่สีเข้ามาดีจัง
นี่ใบมีดฟัน เป็นมาฟันยา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่สามแผงแป๊บเดียว เดี๋ยวพาเบิ่งไล่ไปยาสูบ นี่เด้อเพิ่นปลูกยาสูบไปหลังบ้าน นี่สองสามมือเพิ่นเก็บแล้วครับใบใหญ่แล้ว ใบใหญ่แล้วนี่ครับนี่เตรียมเก็บใบยาสูบได้แล้วนี่ครับ เมื่อกี้เพิ่นก็เก็บอยู่นี่แหละเอาใบเหลืองๆมันมาลองสับเบิ่งครับนี่ มาลองใส่เครื่องเทศเบิ่ง นี่ใบยาสูบงามครับเพี่ ใบใหญ่ครับเป็นพันธุ์ใบใหญ่ เบิ่งฝ่ามือผมเด้อนี่เบิ่ง เบิ่งแขนศอกก็ได้ครับนี่ใหญ่ครับใบใหญ่ครับ พันธุ์ใหญ่ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเครื่อง ตากยาหรือว่าวิธีการสับยาเส้นครับ สับยาเส้นบ้านเฮาครับ โอ้ยาเพิ่นงามครับปีนี้ เลยต้องเฮ็ดเครื่องทุ่นแรงซอยประหยัดแรงงานครับ ว่าหาคนรับจ้างยากเพราะว่ามันปลูกยาเบิดทุกบ้านนี่เพิ่นก็ต้องการแรงงานจักสิไปจ้างไผต่างคนต่างต้องเฮ็ดของเจ้าของเอง ต้องมีเครื่องทุ่นแรงซอย ลดแรงงาน นี่ครับนี่ตากยาก็สิได้แบบนี้เลย มาเป็นยาเส้นตากใส่แผง นี่ครับ เป็นใบยาเส้น โอเคเครื่องนี้นี่สำเร็จแล้วครับเครื่องนี้สำเร็จแล้วเดี๋ยวไปลองใส่งานเบิ่งครับปีนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อครับผมสวัสดีครับ